สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมช่องหลังวัด Academy นะคะ วันนี้ค่ะ พบกับเจี๊ยบเช่นเคย และก็สิ่งดีๆในวันนี้ที่จะนำมา แบ่งปันให้นะคะ ก็เกี่ยวกับนะคะ คนที่อธิษฐานจิต เอาไว้แล้วว่า คนที่ ตั้งจิต หรือว่ามีความปรารถนา นะคะ ที่จะ พบเจอหนทางออกที่ดี ที่จะพบเจอคำแนะนำที่ดี ที่จะพบเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล นะคะ ใครที่ตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ ขอให้ตนเองได้เจอสิ่งดีๆ และให้เจอแสงสว่าง ให้มีคนมาชี้นำ ให้มีคนมาบอกทาง ถ้าหากว่าคุณได้ฟังคลิปนี้ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณได้มาเจอกับเจี๊ยบในวันนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่า เราคือ ผู้วิเศษหรือเป็นใครที่ยิ่งใหญ่ <laughs> นะคะ เหนือจักรวาลไม่ใช่นะคะ แต่เราคือสิ่งที่ถูกส่งมาเพื่อให้ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ มันอาจจะเป็น ตามคำเรียกตามคำเรียกร้องของคุณที่ทำให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้ล่ะค่ะ เจี๊ยบก็จะมาบอกนะคะ กับกับเพื่อนๆนะคะว่า ในการที่เราจะ ขอพรหรืออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ องค์ใดก็แล้วแต่ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ถ้าเราจะพูดกันในแง่ของกฎแรงดึงดูดหรือกฎจักรวาล นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นประมาณ เป็นประมาณนั้น เป็นประมาณ คือเป็นพลังที่ เอ่อ มันอยู่เหนือการควบคุมของเรา คือมันเป็นพลังที่มันอยู่เหนือ อยู่เหนือจิต อยู่เหนือจิตใต้สำนึกของเรา ซึ่งเจี๊ยบมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับตัวเราเป็นสิ่งที่ เอ่อ คืออยู่ใน อยู่ใน เขาเรียกว่าขุมพลังเดียวกัน คือขุมพลังที่มันอยู่ มันอยู่ ซ่อนลึกเข้าไปนะ ในส่วนของจิตวิญญาณของเราอะนะคะ คือสามารถที่จะเชื่อมโยงถึงกันได้นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณนึกในใจ คิดในใจ ปรารถนาเอาไว้ในใจนะ ต่อให้คุณไม่ได้ ไม่ได้บอกมันออกมา พูดมันออกมา แต่เคยสังเกตไหมคะว่าสิ่งที่เรานึก สิ่งที่เราคิด มันมักที่จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตเรา ดังนั้นนะคะ ถ้าวันนี้ใครชีวิต อ่า มัน สุขปนทุกข์นะสุขปนทุกข์มีเดี๋ยวก็ไม่มี ดีเดี๋ยวก็แย่อะไรประมาณนี้นะคะเจี๊ยบจะบอกวิธีเลยนะเวลาคนที่ขอพรหรือว่าคนที่ อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมื่อคุณศรัทธาแล้วคุณต้องรู้สิ่งนี้นะคะ คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าหากว่า คุณใช้อารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีนะถ้าอารมณ์ความรู้สึกของคุณอะไม่ดี คุณจะทำยังไงก็แล้วแต่ คุณได้มา คุณก็จะหมดอีก คุณได้มาคุณก็จะหมดอีกเพราะว่าคุณ เอ่อให้ความรู้สึกที่ไม่ดี นะ กับ กับงานที่ทำ กับสิ่งที่คุณทำอยู่ในชีวิตประจำวันถ้าหากคุณให้อารมณ์ที่ไม่ดีความรู้สึกที่ไม่ดีอ่ะมันแผ่ขยายออกไปอ่ะ นะคุณจะไม่ได้รับสิ่งดีๆ กลับมา เพราะว่าคุณจะได้รับสิ่งไม่ดีกลับมาแทนนะมันจะเป็นแบบนี้มันมันมันก็จะเหมือนกับกฎแรงดึงดูดแต่ทีเนี้ยบางคนเนี่ยเอ่อไม่เข้าใจไม่เข้าใจคำว่ากฎแรงดึงดูดใช้ยังไงกฎจักรวาลใช้ยังไงใช้ไม่เป็นเจี๊ยบจะบอกง่ายๆถ้าหากว่าคุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วคุณศรัทธาคุณเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าองค์ใดไม่ว่าองค์ไหนจะประทานเอ่อความสุขความสำเร็จความรักความมั่งคั่งร่ำรวยองค์ไหนจะประทานเอ่อบุตรองค์ไหนจะประทานสุขภาพที่แข็งแรงโชคลาภอะไรก็ก็แล้วแต่ นะ คุณจะได้อย่างที่คุณขอแต่ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะขอเพียงแต่ว่า คุณต้องใช้ความรู้สึกที่ดีเท่านั้น ในการขอและใช้ความรู้สึกที่ดีเท่านั้นในการที่จะเตรียมตัวรับ พร นะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้กับเราถ้าหากว่าวันนี้ใครอ่ะ หงุดหงิดใครอารมณ์เสียบ่อยๆไม่มีเงินก็โมโหไม่มีเงินก็พาลไม่มีเงินก็อารมณ์ไม่ดีนะคะจนก็บ่นอนนู่นนี่นั่นนะคะ ขอพรแล้วขอพรอีกก็ไม่ได้สักทีหนึ่งแล้วก็บ่นแล้วก็ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าไม่ช่วยเหลือนะคะใครที่เป็นอย่างนี้รู้ไว้เลยถ้าหากว่าคุณใช้อารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ยังไงก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยเหลือ เพราะคุณไม่สำนึกรู้คุณ เพราะว่าก่อนๆนั้นน่ะคุณอาจจะขอแล้วเขาให้คุณมาแล้วแต่พอคุณให้มาแล้วคุณไม่รู้ไม่รักษา นะคุณอาจจะไม่เห็นคุณค่านะสิ่งที่เขาให้มาแล้ว แล้วไม่พอใจนะ เออน้อยไป ต้องเยอะกว่านี้ นะ ขอแล้วก็ได้ได้แล้วก็อยากจะได้อีกนะคะพอได้แล้วก็อยากจะได้อีกคือได้แล้วมันก็อยากจะได้อยู่ไปเรื่อยๆแต่นะมีไหมสักครั้งหนึ่งที่คุณจะกลับมาสำนึกบุญคุณรู้คุณว่าขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะคะที่ ได้ช่วยเหลือได้ประทานพรให้ก่อนหน้านี้นะคะชีวิตฉันเนี่ยได้อะไรมาโดยที่แบบ คือ เอ่อเกินที่เกินกว่าที่จะคาดหวังนะเราต้องรู้จักสำนึกบุญคุณเวลาที่เราขอพรนะอะไรก็แล้วแต่นะเจี๊ยบจะทำแบบนี้เวลาที่เจี๊ยบขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วถ้าหากว่าเราได้พรนั้นแล้วถ้าสิ่งสิ่งนั้นสำเร็จเจี๊ยบจะกลับไปไหว้และก็ขอบคุณ และก็บอกท่านว่าเจี๊ยบได้แล้วนะคะสิ่งที่เจี๊ยบขอไปครั้งที่แล้วแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะขออะไรอีกคุณก็ ว่ากันต่อไปพอว่ากันต่อไปเนี่ยนะคะเอ่อ ถ้าหากว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยนะคะ ได้หรือไม่ได้ <coughs> เอ่อ เราก็ต้องพอใจในผลลัพธ์ นะคะพอใจในผลลัพธ์ เพราะว่า ในชีวิตเราอ่ะ มันไม่มีอะไรที่เราได้ทุกอย่างหรอกมันต้องมีบางอย่างที่เราต้องเสียสละให้คนอื่นบ้างนะคะ และไอ้การเสียสละของเรานี่แหละนะมันมันก็จะเป็นเป็นบุญเป็นกำลังบุญที่จะส่งเสริมเราต่อยอดนะให้กับเรา ในอนาคตนะที่มันมันจะเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าหากว่าใครอ่ะอยากที่จะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้ผล คุณต้องปล่อยวางในผลลัพธ์ด้วยนะคะไม่คาดหวังว่าฉันขอไปเท่านี้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องให้ฉัน นะ เพราะว่า บางครั้งบางทีถ้าเราไม่คาดหวังบางทีเขาให้ได้มากกว่าสิ่งที่คุณหวังไว้อีกนะ นะคะ คือให้มากกว่าให้ในสิ่งที่แบบ เอ้าไม่คิดว่าจะได้แต่กลับได้มาเราอย่ามองข้ามตรงนั้นอย่ามองข้ามว่านั่นไม่ได้เป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ให้เรา จริงๆมันคือสิ่งเดียวกัน ที่เขาจะให้ อืม นะคะ จงพอใจและก็ใช้ความรู้สึกที่ดี ในการที่จะขอพรและก็ในการที่จะเตรียมตัวรับพร นะรับสิ่งดีๆนะต้องเตรียมอารมณ์ความรู้สึกนะคะเพราะว่า จักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจิตวิญญาณในตัวเราเชื่อมโยงกันนะคะ ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นสัญญาณเดียวกัน เพราะว่าถ้าเราเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ดี นะ อ่า เราเชื่อว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นดี นะถ้าเราเชื่อว่าดีเมื่อไหร่จิตวิญญาณภายในของเราอ่ะก็ดี และก็สามารถที่จะเชื่อมต่อถึงกันและสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราปรารถนาเอาไว้อะนะคะภาพที่เราคิดไว้ในหัวว่ามันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันจะได้ตรงตามที่เราปรารถนาไปเลยนะคะจงใช้ความรู้สึกที่ดีๆนะคะเพื่อเชื่อมโยงพลังกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ได้นะคะทำข้อนี้แล้วคุณจะขอพรสิ่งสำเร็จแต่ถ้าหากว่าหากว่าใครคิดว่าหืมยากจังเลยนะคะจะมีวิธียังไงนะคะจะต้องทำอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนล่ะบางทีมันก็หงุดหงิดเนาะบางทีมันก็แบบทำไม่ค่อยจะได้ เจี๊ยบก็มีตัวช่วยดีๆนะคะคุณสามารถที่จะ นำหนังสือพิธีกรรมโบราณนะคะที่เจี๊ยบทำขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อที่จะ นำมาช่วยเหลือกับคนที่อยากจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะ ทำการไหว้ได้อย่างถูกต้องนะคะทำการอธิษฐานยังไงนะคะหรือว่าบางคนอ่ะบางคนพูดเลยบางคนแบบ อารมณ์ไม่ดีบ่อยนะคะขี้โกรธขี้โมโหบ่อยเจี๊ยบแนะนำเลยว่า หนังสือเล่มนี้นะคะจะมีบทขอขมากรรมคำขออโหสิกรรมนะคะขอขมาบิดามารดาขอขมาสามีนะคะขอขมา คนที่เราเคยศัตรูคู่อาฆาตนะคะคนที่เราเคยสาปแช่งไว้นะคะหรือบางคนคิดว่าตัวเองถูกคุณไสยหรืออะไรก็จะมีวิธีป้องกัน ให้ในนี้ครบเลยนะคะถ้าหากว่าใครที่ยังไม่สามารถที่จะแบบ ทำทำจิตใจให้ดีได้ทำจิตใจให้ผ่องใสได้เพราะมันมีความโกรธเกลียดความอาฆาตความอิจฉาริษยามันมัน มันยังอยู่ในจิต ในจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันยังมันยังล้างออกไม่ได้นะมันยังให้อภัยคนไม่ได้ให้อภัยตัวเองไม่ได้คุณไปขอขมากรรมไปอโหสิกรรมเลยค่ะ รับรองว่าได้ผล นะยิ่งคุณทำเท่าไหร่นะจิตคุณยิ่งผ่องใส มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วคุณจะขอพรอะไรล่ะทีเนี้ยอารมณ์คุณจะเป็นอารมณ์ที่ดีอ่ะ แล้วสิ่งดีๆมันก็จะมาตามนั้นแหละค่ะนะคะฝากไว้หนังสือพิธีกรรมโบราณศาสตร์ครูทุเลากรรมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะโดยเซีย by Allbeer นะคะตอนนี้ หนังสือล็อตแรกของเราหมดแล้วแล้วก็ล็อตที่สองกำลังจะมานะคะอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะสามารถที่จะ คลิกลิงก์ที่เจี๊ยบจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะคะคลิกเข้ามาได้เลยซึ่ง เจี๊ยบจะ ให้ในราคาพิเศษ พิเศษเลยจริงๆนะคะให้ราคาพิเศษเลยจริงๆจากปกตินะคะ จากปกตินะคะราคาเปิดตัวมาที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้เจี๊ยบจะลดพิเศษให้ นะคะ บวก ค่าจัดส่งแล้วเรียบร้อยบวกค่าจัดส่งแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะเหลือเล่มละห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะรีบจอง นะคะตอนนี้เจี๊ยบเปิดให้จองแล้วนะคะสามารถที่จะทักเข้ามาใน Facebook จิตตินันแป้นขำได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าคุณก็จะได้ประโยชน์ดีๆนะคะจากคำแนะนำในวันนี้นะคะแล้วก็ลองนำไปใช้ดูและถ้าหากว่ามันใครมันยากอะไรยังไงตรงไหนนะคะทักมาค่ะหนังสือพิธีกรรมโบราณที่เจี๊ยบจะส่งให้นั้นนะคะจะบอก วิธีแล้วก็เคล็ดลับแล้วก็มีวิธีเสริมมงคลอะไรอีกต่างๆอีกมากมายเลยนะคะนะคะติดตามนะคะแล้วขอบพระคุณในการรับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ